เราถ่ายรูปว่าเจ้าเห็นว่าเป็นตะวันไหล
ว่าอัดวิดีโอมันค่อยได้เสียงเจียวเจ้า
ครับ ก็บรรยากาศบรรยากาศโรงทานครับ วัดป่าหนองช้างคาววิดีโอครับ
ขอบคุณโรงทานด้วยค่ะ กินแบบสำราญกันครับ อะไรยังมากอีกบานเยี่ยมไปแล้ว ปากเป้าเนี่ยสร้างภาพคนแม่สร้างภาพก่อน
อ่าบรรยากาศครับบรรยากาศบรรยากาศโรงทานเรานะครับ
คนละอันนะแม่มันคนละ
นี่อันนี้คืออะไรครับขนมอะไรครับนี่
ยังค่ะ
แจกขนม
ค่ะคนละอันนะคะคนละอันนะแม่นะแบ่งกันกิน ค่ะคนละอันแม่คนละอัน
ครับก็เอาบรรยากาศสนุกๆครับมาให้ท่านได้ชมกันโรงทานครับวัดป่าหนองช้างคาว นะครับก็มีมุมที่สนุกสนานครับ ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา อันนี้เขาเรียกขนมอะไรครับขนมอะไรครับ
เวอร์ค่ะเวเฟอร์
อ๋อเวฟเฟอร์ครับของ
ค่ะ
ของ มาจากคุณอะไรครับ
มาจากกุมภาวาปีนี่ค่ะ
กลุ่มวาปีนะครับ
ร้านเครื่องเขียนกุมภาวาปีค่ะ จ้า คนละอันลูกคนละอันค่ะจะได้แบ่งกันค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้โรงทานแจกขนมครับแจกขนมกัน ครับ ก็ วันนี้สนุกสนานครับมีขนมหลายอย่างครับที่ อุบาสกอุบาสิกา ผู้ใจบุญนะครับนำมาทำโรงทานกันแล้วก็แจก ญาติธรรม ได้นำไปรับประทานกันนะครับ